ทันใจ
อ่าวันนี้เราจะมาดูความเป็นเพื่อนกันนะครับ
เพื่อนเลยเนี่ย
นี่คือเพื่อนๆลูกทีมของผมครับหรือเรียกง่ายๆว่าลูกน้อง
ถุย
วันนี้ชื่ออะไรครับ
นะฮะ
เบลเบลต้า
อ๋อชื่อฮอนฮะมือ เอฟ ซี ครับ
อ๋อวันนี้ชื่ออะไรครับ
อ๋อชื่อไนท์ครับอายุยี่สิบเอ็ดขวบครับโอ้โหพูดจะเป็นเด็กเลย
อ๋อครับ วันนี้เราจะมาสอนบัคด่านนี้นะครับ เฮ้ย มาสำรวจด่านนะครับ มาตามมาเลยครับ เฮ้ยเป็นโต
เฮ้ยตกมาทำไงเนี่ย
เราเราต้องช่วย โอ้ยเจอแล้ว
มันยาวอ่อนหายมา
เฮ้ย เพื่อนกัน มามาเราเราจะสำรวจด่าน เฮ้ย อ่ะ
แล้วมันขึ้นยังไงอะ
เดี๋ยว เดี๋ยวผีมาหลอกบันไดก็มี
ไหนอะนำไปดิ
นี่ไงนี่ไงบันได
รอก่อนรอก่อน
ตามมาครับ เราต้องรอเพื่อน
เอ้าชนเพื่อนตกอีก
เพื่อน เฮ้ยขอโทษ ตามมาครับลูกน้อง
ทีหลังไม่ต้อง
โดดตามครับโดดขึ้นมาลูกน้องโดดไม่ได้ ตามมาครับสำรวจด่าน
ทำไงอะก็โดนไงอะ
สำรวจด่านก่อนมาตามมาครับพี่นายมาพี่พี่นายลงมาครับ เดี๋ยวไฟช็อตตาย
ทำไงอะพี่ไนท์สอนผมบ้างดิขึ้นไม่เป็นวะเพราะผมไม่ชอบบั๊กไงเพราะผมเล่นแต่ทีมไม่เล่นขึ้นไงโอ้โหไม่สอนกันเลยวะเซ็งเพื่อนไหมเนี่ยแอบกันหมดเออคืนไหนแล้วโอ้ยไฟช็อตช่วยด้วยเดี๋ยวปัญญาอ่อนนะ
ปาควันกัน เพื่อนกันเราต้องเล่นกัน เราต้องเล่นด้วยกัน
ไม่เอาเดี๋ยวแรก
สนับสนุนโดยแบรนด์ แบรนด์เอ้า
แบนละแบนลังนก
ไอเด็กมันพรีเซนเตอร์แบรนด์เหรอวะ
แบนลังนก
เฮ้ยมันแบรนด์ปลอมไอ้เหี้ย
แบนละ
แบรนด์ปลอมไม่ได้
อ่ะ
เออ แบรนด์จริงเขาไม่ให้มาแดกฟรีเงี้ยหรอก ต้องกลัวหรอกเว้ย
โอ้โหไอเวนเอ้ยเป็นอะไร ทางไหนก็ไม่
เราจะ
ทางไหนก็ไม่ค่อยมีอะไร
สำรวจด่านนะครับ มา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 พากันสำรวจด่าน
โตธนาคารครับผมขอมาเบิกเงินเนี่ยธนาคารปิดทั้งนั้นนะยิงแม่งเลย
มามา มา มาเราจะสำรวจด่านไปพร้อมๆกัน ไหนมาตามมา ถือปืนดิเดี๋ยวเจอผียิงหรอก
โอ้งยิงเป็นอะ
เบาๆนะครับ
แล้วขึ้นไปไงวะเนี่ย
ตามมาครับ เราเสียสละเพื่อนขึ้นก่อนได้ โอ้ตก
โอ้ยตกตายเลยผมตายช่วยด้วย
เฮ้ยเพื่อนตายชิบหาย
อยู่ข้างบน
เฮ้ย ไหนไหนผมมาดูหน่อย
อยู่ตรงไหนกันนะ รออยู่นั่นก่อนเดี๋ยวขึ้นไปหา เอ้ยกระโดดลงมาแล้วว่ะ มาแล้ว ไอ้ ขึ้นหน่อยดิขึ้นดิ
ว่า